สวัสดีค่ะ วันนี้เราที่มาน้ำตกค่ะเราไปดูน้ำตกกันเลยค่ะ
เรามาที่ไหนเนี่ย
เรามาที่น้ำตกเนาะแต่
จังหวัด
จังหวัด
กำแพงเพชร
กำแพงเพชรนะ
กำแพงเพชรถูกไหม
กำแพงเพชรวันนี้เราจะมาดูกัน วันนี้เราเอาชุดมาด้วย เอาไว้ไปเล่นน้ำโอเคบาย
บรรยากาศลานจอดรถนะครับ อันนี้ นี่ก็คนจะเยอะมากเลยวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกันนะครับ คนทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นานๆไปโน่นแล้ว นี่เราก็เห็นน้ำตก ตรงนี้ก็จะเป็นป้าย ให้เราถ่าย
แม่ลงไปแล้วรอเขานั้นก่อน
นี่
นนท์พ่อถ่ายรูปก่อน รอพ่อก่อน
อันนี้นน
อีนนท์ตื่นเต้นมากเลย
สวยไหมครับ
สวย
เฮ้ยออกมานี่ก่อน นั่นเลือกนนท์ดิลูก
นนท์
นี่น้ำตก
อย่าเพิ่งเข้าไปลูก
น้ำตกก็จะอยู่ตรงโน้น
นนท์ครับอย่าเพิ่งเข้าไปครับ
ดูบริเวณรอบๆก่อนนะ คนน่าจะเยอะ คนเยอะมากเลย เป็นไงครับ อากาศเย็นไหม
อากาศเย็นนะคะ ข้างล่างเราจะมีน้ำไว้หนึ่ง เราเข้าไปกันเลยไหม
ระวังตกนะดู ดูครับบริเวณมีทางเดินลงด้วย อ่ะเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันก่อนลูก เดี๋ยวพาไปถ่ายรูปกันก่อน
ไม่อยาก
ต้องรอแม่ก่อน นี่ใส่วันนี้ใส่ชุด ทหารมาด้วยนะ ไปละ แต่เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้เราก็เดินลงไปแล้วนะครับ โดนนานๆไปนู่นแล้ววิ่งไปนู่นแล้ว
เสืออยู่ที่หลังรถ
อันนี้นะครับ ป้ายห้าม
ต้องให้พี่เบิร์ดอุ้มมั้งให้พี่เบิร์ดอุ้ม
มีทางเข้าครับ
ไหวไหม เดี๋ยวแกล้มพี่เบิร์ดจะอุ้มไหวไหม ไอ้นนท์พ่อไม่ไหวอะ
อันนี้เราก็เดินลงไปแล้ว
เย้ ลงไปแล้วลงไปแล้
<laughs> ดู
ว
เด็กน้อยต้องเดินลงมา
เพราะว่าอุ้มไม่ไหว โดนแก่แล้ว
นี่งดนำอาหารและเครื่องดื่มเข้าไปข้างใน เราเดินไปละ
ไป พร้อมลุย
<laughs>
เอาเข้าไป
บริเวณข้างๆนะครับ ไป
ไปลุย รอยายรอยาย นี่จับมือยาย
นี่จะเป็น อ๋อผักกาดหินคลองลาน
ไป
นี่เดินไปเรื่อยๆ
เดินไหวไหม วันนี้เป็นลมแน่เหรอ
<laughs> วันนี้สลบ
ลมแน่ รอยายนะ รอยายนะ
เราเข้ามาน้ำตกเรื่อยๆ อ้าวนาน
มันชอบไหม วัดตุ๊กเต๋
<laughs>
ใจเห็นแม่ วัดตุ๊กเต๋ เย้ พอวัดไผ่
นี่เราก็ค่อยๆมาถึงแล้ว
ว้าแอป
อ๋อนี้น้ำตก น้ำใสมากนะครับตอนนี้
นี่มันเล่นได้อะ แล้วตรงนั้นเราจะไปถ่ายตรงไหนได้วะ ต้องเดินไป อ๋อนี่
อืม
นี่ต้องเดินบันไดนี่ลงเลย
คนเยอะมากเลยนะครับ
ฟ้าต้องเดินบันไดนี่ รู้ป่ะ นอนมาทางนี้
พาทุกคนเที่ยวหน่อยครับ
ได้ค่ะหนูอยากเปลี่ยนชุดว่ายน้ำก่อนได้ไหม
จะเล่นน้ำเหรอ
ไอ้นันอยากลงเล่นแล้วอ่ะ
แล้วไม่หนาวเหรอ แน่ชุดว่ายน้ำอยู่นู่นแล้ว
เดินไปอีกแน่
ไป เราไม่เดินไปดูก่อนเหรอ
ไม่เดินไปดูก่อนเถอะ
ไม่เดินไปดูเลยอ่ะ ไม่เอา หนูอยากเล่นน้ำ
นอนมาขึ้นตรงนี้
ไป
โอเคเดี๋ยวเราขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะทุกคน
เปลี่ยนชุดทำไมเล่นน้ำเหรอ
โอ้ยดูมันพยายาม มันพยายามพี่เบิร์ดดูเก่งมาก
ตอนนี้คนก็เยอะเหมือนกันนะครับ บรรยากาศก็ ดีมาก ไม่มีแดดเลย ครึ้มๆอากาศเย็นๆ
โอ้ย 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 ขาจับมันอีกข้างเลย
อันนี้ <laughs> ณนนท์ก็เดินขึ้นไปนะครับ
เว้ย น้อง
โอ้
นี่อย่าวิ่งไม่เลยเว้ย ทางนี้ ดูเว้ย เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ดูเว้ย
ไปแล้วเป็นไง
ตรงนี้เป็นป่า อาจจะมีงู
โอเค โอ้ยคุณไง โอ้โห
โอ้วันนี้เตรียมชุดน้ำไปเล่นน้ำปะเนี่ย ฮะเตรียมชุดไปเล่นน้ำเปล่า ไปแล้ว
มันไปมากเลย
ดูเส้นทางนะครับ
เบิร์ดลูกเบิร์ดต้องเข้ามาล่าเนี่ย
นี่น้ำตกโอ้โหสวยมากเลย
ชอบมากเลย
<laughs> โอ้ย เฮ้ย
ใจเย็น
เป็นไงลูก โอ้ยไปนู่นแล้ว <laughs> โอ้เด็กๆชอบกันมากเลย
ไปเลยเหรอ
<laughs> เราจะพาไปใกล้ๆเลยนะครับ โห
นนเดี๋ยวตกนะ
วิวดีมาก โอ้ตอนนี้ก็ละอองน้ำเต็มเลย เป็นไงหนาวไหม
มันต้องเดินไปอีกยาว
ฮะ หนาวไหม
ไม่หนาว ทำไมเขาเหลือเหมือนแป้งอะ
มันเป็นน้ำไงละอองน้ำไง
เราเอาน้ำเหมือนแป้งนะ
ดูดิ ให้ทุกคนดูนะครับนี่ โหสวยมากเลย เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะ
ไปแล้วมันลำบากเด็กนี่แหละ
แม่มีคนจ้างคุณหน่อย
ไปแล้ว เป็นไง
ป้าหนูอยากไปว่ายน้ำแล้ว
เล่นน้ำต้องไปข้างล่างตรงนี้เล่นไม่ได้น้ำแรง นี่ดูว่าจะเป็นน้ำตก มีเล่นน้ำด้วยนะครับ มีคนเล่นน้ำด้วย เดินไปละ เป็นไงชอบไหม ฮะ ชอบไหม ตอนนี้เราก็ลงมาข้างล่างแล้วนะครับโห อยู่ตรงนี้นานไม่ได้ละอองน้ำเต็มเลย ดูครับ เย็นมาก ตอนนี้สอง น้าหลานก็ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆว่า <laughs> มันเปียกขนาดไหน โอ้โหละอองน้ำเยอะมากเลย เป็นไง <laughs> เป็นไงเป็นไง ดูอยู่เราอยู่ใกล้มากนะลมแรงมากเลย ดูน้ำ โอ้โห ไอเต็มหมดเลยนะครับ บริเวณข้างล่างก็จะมีคน นั่งบนโขดหินเยอะนะครับ
หนูโดนใจ กันนะ
เป็นไงพอใจยัง
พอใจแล้ว
มีเด็กมาเล่นน้ำอีกครับ น้ำก็ไหลมาจากน้ำตกโอ้โหสดน้ำใสเห็นตัวปลา
เย็นไหมล่ะ มันเย็นท่อหนูเลย
ลื่นเหรอปิวไปแล้ว
เรียกไปไหนละ
ปิวไปนู่นเลย
พอใจยัง
ดูเถอะ สั่นมันหนาว
ตอนนี้สั่นละ เป็นไงฮะ <laughs> ตอนแรกอยากเล่นตอนนี้หนาวสั่นละ เออ
ไหวไหมอาทำตัวได้แข็งแรง
นี่ ตอนนี้ขยับเข้ามาหน่อยหนึ่งละเป็นไงบ้างคะความรู้สึก
ไม่ออกนะ
พูดไม่ออกหนาวเหรอ
อันหนาว
หนาวเหรอนี่หนาว
กินไว้ก่อนเลย
สนุกเขาเลยนะ <laughs> อุ้มเลย เป็นไงคะ บรรยากาศเป็นไง สั่นทำไมคะ สั่นดูปากสั่น
ไม่
ตอนนี้ก็เล่นเสร็จแล้วนะครับเด็กๆดูนะครับอาการสั่น
ไม่ตอนนั้นหนูหนาว
เอาเป็นไงครับ โอ้ อันนี้โทรศัพท์เข้าหรือเปล่าเนี่ย ไม่ไหวแล้ว
ก็มันเย็นขนาดนี้ที่อาบน้ำจริงๆ
เป็นไง โอ้โห ดูเด็กนะครับ มาเดินมา
เล่นน้ำ หนาวเลย
ไม่ค่อยหนาวเนาะไม่ค่อยหนาวเนาะ
ใครเล่นตรงนั้นก็ไม่เล่น
ดูนะครับนี่ไม่ค่อยมีใครเล่นเลยนะน้ำอ่ะ <laughs> มีอยู่คนเดียวเนาะ เป็นไงวันนี้แค่นี้ก่อนนะขอบดิ อย่าลืมกดไลค์
ให้กดไลค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Nanan ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ หลังจากเล่นน้ำมา อาการเป็นไงครับ แอดมิดเลยนะครับนี่ หนาวสั่นไปทั้งตัว